ครับมาอยู่ผมนะครับเฮียเวียบวันนี้จะมานำปั่นบาคาร่านะ ครับ
No more bets.
ก็เป็นบาคาร่าทุน นิดเดียว มาดูครับว่าจะรอดหรือจะร่วงครับไม้นี้ น้ำเงิน แดงป๊อกเก้าไปแล้วครับ ผม
Banker has 9.
ก็ กินเต็มอ่ะเอาจริง
Player has 1. Banker wins.
ผมลงเป็นไม้ all in เลยนะครับ ก็ คือแบบ ถ้าได้ก็ได้ก็เสียก็เสียอะไรประมาณนี้ ส่วนมาก มันก็ได้ ถ้าให้ดีนะครับไม้นี้ ผมจะไปที่น้ำเงินนะครับ น้ำเงินไป เดินไม้อะ ทุนถ้าเป็นตีไปเป็นทุนร้อยทุนร้อยก็จะเดินไม้ไม้ละ30นะครับ เอาสิ น้องหมวยขอเปิดสวยๆนะไม้เนี่ย น้ำเงินอ่ะขอน้ำเงินป๊อกเก้าได้ป่าวน้องหมวย อ้าวหมวยทำอะไรหมวย น้องหมวยขอน้ำเงินป๊อกเก้านะตานี้ แดงป๊อกแปดน้ำเงินป๊อกเก้าอะไรประมาณนี้หมวย ให้เตี่ยได้ให้เฮียได้ป่ะ เนี่ย มาอย่างนี้ให้เฮียได้ พอใจแล้วสิง น้องหมวยถอนไม้ออกมาแล้วว่ะ แล้วสั่งว่านี้น้องหมวยว่ายังไง
Start betting and trust your instincts.
ครับ
10 seconds left. You have to bet faster.
มาลุ้นกันเลยไม้นี้
No more bets.
เฮียเล่นทุน10 บาทผมเล่นทุน10 บาทนะ มาดูกัน กงกับกง กงกับ4แต้มบอดไป5 แต้มขอ2 แต้ม ให้2 แต้มได้ปะนั่นดิบอกแล้ว เอาอะไรมาสู้เอา จริง
Banker has 7. Player has 8.
มาดิ
Player wins.
ใจกระจอกก็ เสีย แค่นั้นแหละ เนี่ยเฮียจะมาตามทุนนะครับผม เฮียเล่นเสียไป วันนั้น ก่อนมันก่อนอย่าง เยอะเลย
Start betting. Honey, if you win, please buy me a drink.
มา อยู่คงที่แล้ว
10 seconds before the time to become rich.
กำไร120ทุน10 บาท จะซีเรียสเลยทีนี้บอกเลย
No more bets.
เดี๋ยวปั่น500แล้วก็ปั่นคือขึ้น500เหมือนวันนั้นเลย500วันนั้นไม่ถอนนะเอาจริง เออ สองไป เออ นั่นดิมันได้อย่างนั้นดิน้องหมวย
Banker has 1. Player has 9.
เนี่ย ผมได้วันนั้นอะ
Player wins.
ได้ก็เพราะแบบนี้แหละ ได้ห้องสามตัด ห้องสามตัดสามตัดมันไปสาม แถวมั้ง
Start betting.
สาม หรือสี่แถวเลย
Honey, if you win, please buy me a drink.
โอ้โห150ถอนดีไหมวะ
10 seconds before the time to become rich.
เล่นไปอีก กันสองไม้ ไม้นี้ทบไป
No more bets.
มา ขอแสนน้องหมวย เออกงไป5ลด3 3แต้ม7แต้ม เปิด5เข้า โอ้ยกงกงเอ้ย
Banker has 7.
เปิด
Player has 4.
หมวยเอ้ย
Banker wins. Start betting and win money.
ไม่ได้เลยแบบนี้ ไพ่เริ่มกวนตีนแล้ว
In 10 seconds, the big win will be yours.
ไม้นี้ผม จะทบไปนะครับ มา เฮียกูเล่นทบทำไมเนี่ย
No more bets.
มา ห้องเริ่มกวนตีนเปิดสี่เข้าให้หน่อย เออ บอกแล้ว
Banker has 7. Player has 9. Player wins.
ห้องเริ่มกวนตีนแบบนี้นะผมชอบ แดงต่อ
Start betting. You can check the road trend first. 10 seconds before the time to become rich.
มาครับ ไม้นี้ จะไปต่อหรือพอแค่นี้มาดูกัน ที่ไม้นี้ เลยครับ
No more bets.
ขอสวยๆนะน้องหมวย อะไร เออลดแต้มไป5ก็ เอ้ย พอใจแล้ว4แต้ม โอ้โหเหี้ยยังเปิด4เขาอีก แม่งเอ้ย
Banker has 5. Player has 7. Player wins.
แม่งเรามันเลือดนักสู้ดิประเด็น
Start betting. The goddess of fortune is with you.
ไอ้เหี้ยกูว่าแม่งน้ำเงินต่อ
In 10 seconds, luck is by your side.
ไปดิน้ำเงินต่อ
No more bets.
มาถ้าได้ไหมนี่จะชิ่งนะครับเปิด2เข้า แม่งจอบอด4 5ลดแต้มไป นั่นดิ
Banker has 4.
มาดิ มาดิหมวย
Player has 5. Player wins.
10 บาทเราเดินทางมาถึง200เรียบร้อยครับผม
Start betting. Honey, if you win, please buy me a drink.
ไปเป็นน้ำเงิน แดงแดง
In 10 seconds, luck is by your side.
แดงแดง น้ำเงินต่อ มา
No more bets.
ไปต่อแน่นอนไม้นี้ เออ เขาจะสวยนะหมวยนะ หลังก้าวให้ดูหน่อย แม่งหลังกุ้ง เออ นั่นดิขอแค่นั้นแหละ บอดไป แค่นั้นแหละ แค่นั้น แหละแค่นั้นแหละ
Banker has 1. Player has 6. Player wins. Start betting. You can check the road trend first.
กลัวมันจะไปแดงกินกระเบย
10 seconds before the time to become rich.
ไป ลดหน่อย
No more bets.
มา น้ำเงินต่อหรือเปล่า จัว8ให้หน่อย เออ8ป๊อก8ป๊อก8ป๊อก8ไปดิ
Banker has 1. Player has 8. Player wins. Start betting.
ไม้ นี้นะครับ
Honey, if you win, please buy me a drink.
ว่าตัดแดงอะ
10 seconds left. You have to bet faster.
แต่ผมขออยู่ทุนที่150ป่ะ
No more bets.
250 มานี้ขอเอ็ดกงเอ็ดกงเออ มาดิ
Banker has 5.
เอาเรื่องนะ
Player has 9.
ไม่ซึ้งเอาเรื่องนะ
Player wins.
300แล้ว ทุน10 บาท กำไร 300
Start betting. The goddess of fortune is with you.
เอาจริง เอาเรื่องจริง ได้
10 seconds left.
ทุน
Chances wait for no one.
จะอยู่หรือจะ ไปเอาจริงทุนนะ
No more bets.
อยากให้พ่อไปก็ไปนะหมวยเอ้ยอยากให้พ่อไปก็ เปิดสวยๆนะไม้นี้ไปต่อ โอ้ยเหี้ย เออ ขอก้าวหลังให้ได้ปะ6 แต้มแข่งๆไปดิ เออพอได้ไปต่ออยู่หมวยเอ้ ย
Banker has 0. Player has 6. Player wins.
เดี๋ยวไปต่อ ไม่จริงถ้าเล่นตามปกติก็เล่นไม้50นะนี่มังกร
Start betting. I hope my honey wins.
50 100 105 105โอ้โห อย่าคิดสภาพเลย
In 10 seconds, luck is by your side.
500แล้ว มั้งป่านนี้
No more bets.
ตัดแดงผมตัดแดงละ มันไปต่อไม่ได้แล้วจริง จะมาบล็อกใส่กันก็ไม่ได้อะเนี่ยบล็อกแล้วนี่ บล็อกก็แปลกสีแต้มยังแข็งจริง เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วมันตัด
Banker has 4. Player has 0. Banker wins.
ถ้าไม้นี้เป็นไปได้ น้ำเงินต่อนะนี่ เนี่ยน้ำเงิน น้ำเงินน้ำเงิน
Start betting. Good luck to you, honey. 10 seconds left. Chances wait for no one.
มา ไม่มี อะไรต้องคิดแล้วตอนนี้เอาจริง
No more bets.
เสียไม้นี้ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ ไม่เสียดายขอป๊อกไปดิ ยี่กงว่ะ โอ้โห แดงหนุนป๊อกอีอ่ะ
Banker has 8.
ปะ
Player has 0.
ถอน